นู่นทุกคนแบบจระเข้เต็มเลย แล้วก็ตรงนี้อีกนะ โหอันนี้คือเยอะที่สุดเท่าที่ผมเคย เจอมาเลยนะครับในฟลอริดา
ติดอยู่กับนกสีขาว
เฮ้ยทุกคนตรงนั้นมีกวาง
นั่นด้วย
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เฟิร์สจะพาทุกคนไปดูบึงบอระเพ็ดแห่งฟลอริดากันครับ ซึ่งอยู่ไม่ไกลนะครับ อยู่ที่เมือง Gainesville รัฐฟลอริดานะครับ ผมจะพาทุกคนไปที่ La Chua Trail นะครับ เป็นส่วนหนึ่งของเพนแพรรี่ เป็นยังไงตามมาดูครับ อ่า สวัสดีครับทุกคน นี่ผมเห็นรูปนี้มา ก็เลยจะพาทุกคนเนี่ยมาดูจระเข้ ซึ่งมันอยู่ไม่ไกลจากบ้านผมนะ ผมก็ไม่เคยมา อ่าทุกคน
ผ่านเลยนะ
เดี๋ยวคลิปผมได้ล้านวิวแล้วพี่อย่ามาขอลายเซ็นผมนะ
เดี๋ยวได้ล้านวิวเมื่อไหร่จะ
คนมารุมด่าล้านวิว La Chua Trail นี่นี่นี่มี map แล้ว เดี๋ยวพาไปดู map อันนี้เรามา คือเพนแพรรี่มันกว้าง ตอนนี้เราอยู่ทางด้านเหนือตรงนี้ เราอยู่ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินไป คิดว่าน่าจะอยู่ตรงนี้นะ
ห้ามม้า ห้ามเพชร เดี๋ยวนั่งดีๆลูก
จะเดินหรือลูก
ไกลนะ
โอเค นี่ก็สามารถไปดูแบบพวก ทัวร์ดูสัตว์อย่างเงี้ยมีหอคอยดูสัตว์ได้ นะทุกคนตามมาครับ ทุกคนที่นี่นะครับฟลอริดาเชื่อไหมว่าที่เนี่ยมีไบซันด้วย เพราะว่า มีไบซันแล้วก็มีม้าม้าที่เป็นม้าป่าในธรรมชาตินะ เพราะว่าในสมัยก่อนตอนสเปนมายึดฟลอริดานะครับ เขาได้นำพวกควายพวกนี้มาเป็นอาหาร แล้วเขาก็ ปล่อยไว้บริเวณทุ่งหญ้าตรงนี้เขาเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าทุ่งหญ้าเพนแพรรี่นะครับ ก็มันก็ปรับตัวสามารถใช้ชีวิตอยู่ในฟลอริดาได้ ซึ่งแบบ ตกใจผมมากผมอะเคยเคยไปเที่ยวที่ไวโอมิงเนาะเพื่อไปดูไบซันแล้วก็กลับมาก็มาเล่าให้เพื่อนฟัง เพื่อนบอกว่า you จะไปทำไมไกล ที่ที่นี่ก็มีใน Gainesville ก็คือห่างจากบ้านผมประมาณสิบนาที แต่ว่าผมก็ไม่เคยเจอนะ เพราะว่ามันต้องเดินเดินเข้าไปแล้วก็ ทุ่งมันกว้างมากเราไม่รู้ว่ามันจะออกมา มันจะไปอยู่ตรงไหน อ่ะแต่วันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูจระเข้ ซึ่งมัน Amazing มากทุกคน ไม่รู้ว่าจะเจอไหม ตามมา
อ๋อ ทางรถไฟ
อ๋อทางรถไฟเหรอ
ว่ามันเขียนมันไม่แต่มันบอกว่าทางรถไฟเออ
ใช่ใช่น่าจะเป็นทางรถไฟเก่าวะ
แบบทางรถไฟเก่า
ใช่ ไป
ทางรถไฟเก่าที่แบบที่ไม่ใช่แล้ว
คนเยอะมากทุกคน ตกเย็นเขาก็เริ่มมาดูกัน แล้วต้นไม้นี้ใหญ่มากนะ ทุกคนที่ฟลอริดามันก็จะมีเนี่ย เขาเรียกต้นเขาฤาษีเนี่ย Spanish Moss ซึ่งเป็นแบบเอกลักษณ์สำหรับฟลอริดาเลยนะ ขึ้นไปแบบ เวลาถ้าขับขึ้นไปข้ามจากฟลอริดาไปจอร์เจียปุ๊บไอ้พวกนี้หายหมดเลย เออ เพราะว่ามันมันไม่อยู่ในที่หนาว รัฐอื่นก็ จะเจอได้ถ้าแบบติด ชายหาดอย่างเงี้ย ติดแบบติดทะเล เออ ซึ่งมันแบบจำเพาะกับที่นี่มาก ต้นไม้ใหญ่มาก ต้นโอ๊ก ใหญ่มาก ก็ไม่เคยมาเหมือนกัน ดู อ่า นี่ที่ผมบอกว่ามีไบซันด้วย มีวัว มีไบซัน แล้วก็มีม้า นี่ไง เขาบอกว่า ชาวแอนดาลูเซียน Andalusian cattle brought to Florida by Spanish in fifteen hundred
เขายังเลี้ยงอยู่ไหมเขาเลี้ยงไบซันเหรอ
ไม่นะ พี่ว่าเขาเอามา ทำจำลองมั้ยหรือว่าเขามาทำแบบตอนที่มันป่วยมั้ย
เอาไปไหน
อืม
ไปไหน
เขาแล้วนะ
ไปไหน
เราเข้าเขตป่านะทุกคน
ไปไหน
ยังไงทุกคนยังไงอ่า
Oh yeah, well, when it rains here, I think it's a good thing.
โอ้ยเจอแล้วทุกคนตัวแรกตัวแรก เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะ โอ้
เออไงในน้ำอ่ะใช่ป่ะนั่นน่ะ
ไหน อ่าใช่ใช่
ปากมันใช่ไหม
ใช่ใช่ปากมันนะ
ใช่ไหมเนาะ
ใช่ไงเห็นปากมันอะ
เออ
เออใช่ใช่ใช่
นี่สวัสดี
อืมนี่ไงทุกคน
อยู่ใต้น้ำ
ถ้าลงไปนี่มันขึ้นมาตะครุบเลยนะเนี่ย
น่าจะโดนเลยนะยาก
สี่ตัวแล้วนะทุกคนแบบเยอะมากนู่นไงสองตัวเห็นไหม
โอ้ยอันนี้ตัวเล็ก
อืมนั่นตัวเล็ก
นี่มันระวัง
นอนอ้าปาก
มันเล็กอยู่
ตัวยังไม่ใหญ่นะทุกคนมันจะมีตัวใหญ่กว่านี้อีกแล้วมันจะมีแบบเยอะกว่านี้อีก เดี๋ยวผมพาเดินไปเรื่อยๆนะตามมาทุกคน
ดูโบนัสพาไปแล้ว
อันนี้บ่อหนึ่ง มันน่าจะมีบ่อที่เป็นแบบรางน้ำที่เห็นในคลิปนะเดี๋ยวผมจะตามไปดิ เดินไปเรื่อยๆพาทุกคนไปดูนะครับ โอ้นั่นไงมีอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งตรงนี้ สองตัวแล้วนะ นี่เดี๋ยวซูมให้ดูทุกคน ใช่พี่แต่ปากมันทำไมมันแบบว่า ใช่ใช่
อย่าถือว่าคนไทยนะ
นู่นอีกอันหนึ่งทุกคน
เอาหัวเข้าไปในปากจระเข้ทำมาแล้วอย่ามา
เยอะมาก
เอออันนี้อันนี้หัวเขาไม่ได้
ไอ้เล่าเรื่องโจ๊กให้ฟังพี่พูดถึงสามพันใช่ไหม
เออ
ไปไปเปิดคลิปไอ้ ไอ้มวยไทยกับจระเข้
อ่ะจับจับขาแม่ไว้จับขาแม่ไว้
ที่มันคนเอาหัวเข้าไปในอ่ะในในเออบอกว่าเนี่ย
อ๋อเออ
อ่าโอเคนั่ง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 
อยู่ดูคนไทยสามารถทำอย่างนี้ได้
อืม
อยู่อย่า อย่ามีเรื่องกับคนไทย
<laughs> Don't mess with me.
ระวังตก
ไปทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปต่อนะครับเพราะว่า ไอ้ที่ผมเห็นนะมัน ผักตบมันไม่เยอะขนาดนี้นะ แต่นี่เราก็เจอแบบสี่ห้าตัวแล้วนะ เยอะมากถือว่าเยอะมาก เดี๋ยวจะพาไปตรงศาลาตรงนู้นนะ ดูว่า เราจะเจอแบบเยอะๆขนาดนั้นไหม นี่ ตกลงไปนี่โดนแบบ ลุมขย่ำแน่เลย เห็นไหมทุกคนสองตัวนู้น น่าจะมีอีกนะนะ นี่ทุกคนไอ้เคเต็มเลย ไปเดี๋ยวไปดูไอ้เคกัน จะมันอยู่บนบกนะนั่นมันว่ายกันสนุกสนานเลยนะ <laughs> ทุกคน มีจริงด้วย อันนี้เขาไม่จกตานะอันนี้ อันนี้ของจริง
Oh yeah, a couple times.
โอ้ยทุกคนบนบกเต็มเลยเห็นไหม บนบกเต็มเลยนี่ โอ้ย สุดยอดสุดยอดสุดยอด ทุกคนดูนู่น มันนอนกันแบบ อิ่มหนำสำราญ โอ เอ็ม จี โอ้เต็มเลย
มันสุดแล้วพี่ Where'd he go? Mm-hmm. Look up those jeans on our ride <laughs> to the airport.
สบายใจ เออดูว่าเสียวไง เออ
ไปทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงนู้นนะ น่าจะมีอีกนิดนึง หืม ตกลงไปนี่จะเป็นยังไงเนี่ย ทีโออย่าวิ่งเดี๋ยวตกลงไปไอ้เข้กินนะ
ช่วยตกลงไป
เออตกลงไปใครจะช่วยนี่
แม่ไม่ลงไปช่วยนะแม่กลัว นี่นี่นี่มาดู เออเดี๋ยวไปหา daddy ไป ไปเดิน
ตามมาทุกคนตามมา
โยนกนก
เที่ยวนั้นตัวอะไร ตัวอะไร
ว่าคุณเป็นจระเข้ introvert
เกเตอร์
เป็นเด็ก extrovert
ตัวอะไรนะเทียว จะตกลงไปนะไอ้เคกินเลยนะ <laughs> ชอบเหรอ ตามนะ
ว่าได้เด้อ ครับมามีรู้มามีเข้าใจ ขี่ปะเนี่ย ทีโอ ไข่เข้จริงไหม
ไม่ใช่หรอก ใช่ไข่เข้ไหม
น่าจะเป็นไข่อย่างอื่นปะ
ใช่ไข่เข้ไหม ไข่เต่าพี่ว่าไข่เต่า ทุกคนนี่ไข่อะไร บอกผมหน่อย
แต่ว่าเราอยู่ในแหล่งเข้ แต่ไข่เคเธอ เคมันขึ้นมาไข่ข้างบน
น่าจะ น่าจะเป็นไข่เต่าขึ้นขึ้นขึ้นมาทำแต่ไข่เข้มน่าจะใหญ่กว่านี้
ทีโอค่ะ ทีโอมาดูเอกเร็ว มาดูเอก
ทุกคนนี่ใกล้สุดแล้วมาตามมาทุกคน อาโย ตามมาสิ
เย่เย่ มันเป็นเขื่อนกั้นน้ำเหรอเนี่ย ทำไมอ่ะ ไม่ให้น้ำท่วมเหรอ ทีโอทีโอไปเยอะไปเยอะไป ทีโอระวัง โอ้โห
ตรงบ่อนี้ก็มี
ทีโอครับ
เห็นไหมเห็นไหม
ทีโอ
โอ้ยตัวนั้นตัวใหญ่ๆอยู่ตรงนู้นมีไหมใช่ไหม
ใช่นอนอยู่
อยู่ตรงนู้นตัวหนึ่ง นี่ทุกคนหลังผมนี่ก็จะเป็นเพนแพรรี่นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นน้ำที่เขาแบบระบาย ลงคลองเคเต็มเลย
มามาอุ้มไหม
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยววันหลังนะครับถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมพาเดิน ทุกคน ทุกคนช่วยผมฟังเสียงอันนี้หน่อย ว่าเสียงจระเข้ไหม ได้ยินไหม เสียงเบิ้ลมอเตอร์ไซค์ จระเข้ใช่ไหม หรือเสียงเบิ้ลมอไซค์ ทุกคนได้ยินเสียงนี้ไหม โอ้นั่นไงทุกคนตรงนู้นน่ะ ตรงนู้นน่ะมันกำลังกัดกันหรือเปล่า เต็มเลยนะ นั่นทุกคนแบบจระเข้เต็มเลยแล้วก็ตรงนี้อีกนะ โหอันนี้คือเยอะที่สุดเท่าที่ผมเคย เจอมาเลยนะครับในฟลอริดา นี่ทุกคนตรงนู้นมีตรงนู้นมีอีกนะแล้วก็ตรงนู้นน่ะ นู่นเรียบเรียบหาดเรียบเรียบคลองนู้นเต็มเลยนะ เยอะมาก
นกสีอยู่กับนกสีขาว
ทุกคนตรงนั้นมีกวาง
อ๋อนู่น นู่นด้วยป่ะ
นั่นด้วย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 
เอออ่ะทับ
ไหน
ทับมาไกลมาก
นั่นไงเธอ นี่อยู่ริมน้ำอ่ะ
อ๋อ
อ๋อตรงนั้นน่ะเหรอ
เออใช่ใช่กับสองตัวตรงนู้นใช่ไหม
หนึ่งตัว สองตัว
แล้วมันไม่กลัวไอ้เข้กินเหรอวะ
ก็น่าจะโดนบ้างแหละ
กวางเต็มเลยทุกคนสองตัวตรงนู้นมากินน้ำ แล้วมันไม่กลัวไอ้เข้เหรอ อ๋อนี่ไงมันมีมันมีลูกไอ้เข้อยู่ข้างหน้านะครับ
ไหน
เนี่ยกำลังจ้องอยู่ด้วย
อย่าบอกนะว่าแดกลูกเค
<laughs> นกคงไม่กินหรอกน้อง
ไม่ดูมันเดินมัน ยังไงเนี่ยยังไง
เดินแบบไม่กลัวอะไรเลย
ไม่อะไร
คนก็ประมาณนี้นะครับบึงบอระเพ็ดแห่งฟลอริดา ก็อยู่ใกล้บ้านผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวยังไงจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนอ่าวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ